คุณหมอครับตอนที่คุณหมอเรียกขอความช่วยเหลือผมเห็นคุณหมอบอกว่าถ้ามีเครื่อง AED เนี่ยให้เอามาด้วยคำว่าเครื่อง AED นี่คืออะไรครับแล้วมันมีอยู่ทั่วไปเลยเหรอครับ
นะครับก็เครื่อง AED เนี่ยนะครับจริงๆก็คือมันเครื่องที่สามารถที่จะ จับกระแสไฟฟ้าหัวใจแล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ถ้าจำเป็นนะครับก็ต้องอธิบายก่อนว่าในคนที่เกิดหัวใจหยุดเต้นบางรายนะครับมันจะมีการเต้นผิดจังหวะของหัวใจเรียกว่ามีการสั่นพลิ้วของหัวใจ
ครับ
คนไข้กลุ่มนี้การแค่กดหน้าอกหรือช่วยหายใจอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอในการช่วยชีวิตเขาหลายๆครั้งเนี่ยเราต้องใช้ไฟฟ้าไปกระตุกนะครับให้หัวใจเนี่ยกลับมาเต้นให้มันปกติ นะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะเริ่มต้นการกระตุกไฟฟ้าให้เขาได้ตั้งแต่ที่นอกโรงพยาบาล คือเราสามารถทำด้วยพวกเราเองนะครับสามารถใช้งานเครื่อง AED เนี่ยเอามาใช้แล้วก็กระตุกไฟฟ้าให้เขาได้เนี่ยเขาจะมีโอกาสรอดชีวิตที่สูงขึ้นอย่างมากเลย นะครับ
ว้าว ไม่เหมือนมันไม่ได้ช็อตใช่ไหมครับเป็นแค่กระตุกใช่ไหม
มันจะมีการปล่อยไฟฟ้าเข้าไปฉะนั้นในการใช้งานเนี่ยก็ต้องมีการคำนึงถึงความปลอดภัยเหมือนกันอย่างเมื่อกี้ที่ถามว่ามีอยู่ทั่วไปไหมในปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ย มีความพยายามที่จะสร้างจุดที่มีเครื่อง AED อยู่นะครับในสถานที่ที่มีคนอยู่อย่างมากนะครับเช่นในบนรถไฟฟ้าบนรถไฟฟ้าใต้ดินในสถานที่ที่ มีคนอยู่เยอะเช่นห้างโรงแรมหรือว่าสนามกีฬานะครับในตำแหน่งที่มีโอกาสที่จะเจอคนไข้หัวใจหยุดเต้นได้เนี่ยถ้าเราอยู่แถวนั้นเราต้องลองมองหาดูว่าแถวนั้นมีเครื่อง AED ไหมถ้ามีเราสามารถที่จะเอามาใช้งานได้นะครับ
จริงๆแล้วแสดงว่าก็ต้องมีความรู้ในการใช้นั่นแหละใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องให้คุณหมอช่วยสาธิตเรากันหน่อย
ใช่ครับ ได้ครับเครื่อง AED นะครับเราคงต้องสังเกตที่ตัวสัญลักษณ์ AED ซึ่งมันจะอาจจะทำมาแบบหลากสีมากนะครับสีเขียวสีแดงสีฟ้าสีดำนะครับจะเครื่องรุ่นไหนรุ่นยี่ห้อไหนก็ตามการใช้งานก็จะคล้ายๆกันหมดเรามองหาสัญลักษณ์ที่มีคำว่า AED นะครับในตัวเครื่องจะมีปุ่มหลักๆที่สำคัญอยู่2ปุ่มคือปุ่มเปิดเครื่องกับปุ่มช็อคไฟฟ้า นะครับอันนี้รุ่นนี้ทำมามีแผ่นเอาไว้แปะคนไข้นะครับเราต้องทำการต่อเครื่องกับตัวคนไข้เครื่องมาถึงเราวางข้างตัวก่อนนะครับแผ่นเนี่ยมันจะแปะ2จุดก็คืออันนึงแปะที่บริเวณบนไหล่ขวาข้างๆไหล่ขวาอีกอันนึงแปะที่บริเวณของหน้าอกข้างซ้ายนะครับแล้วก็ทำการแปะไปตามรูปนะครับบนแผ่นเนี่ย มันจะมีรูปภาพให้อยู่แล้วเราก็แปะไปตามรูปที่เขาบอกนะครับจากนั้นเราก็เปิดเครื่องแล้วก็ทำการรอเครื่องนะครับว่าให้เครื่องนี้อ่านผลว่าจำเป็นที่จะต้องทำการช็อคไฟฟ้าหรือไม่ถ้าต้องทำการช็อคไฟฟ้าหน้าที่เราก็คือกดปุ่มเพื่อช็อคไฟฟ้าแต่ก่อนที่จะกดเนี่ย ให้ระวังไว้ว่ามีการปล่อยไฟฟ้ากับตัวคนไข้ฉะนั้นถ้ามีใครสักคนจับเขาอยู่หรือสัมผัสเขาอยู่คนนั้นอาจจะมีโอกาสโดนไฟฟ้าช็อตได้นะครับ
อ๋อครับ
ฉะนั้นต้องให้แน่ใจว่าไม่มีใครจับตัวคนไข้อยู่จริงๆก่อนที่ทำการกดไฟฟ้าออกไป นะครับนี่ก็คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ
แม้กระทั่งตัวเราเองก็อย่าเผลอไปจับคนไข้ตอนเวลานั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวคงต้องลองทำกันดูบ้างดีกว่าครับ